ราตรีสวัสดิ์ครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ เรื่องเล่าเสียงยามค่ำช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงลึกของจิตใจมนุษย์ สัมผัสกับเรื่องราวเร้นลับปมปริศนา และความรักที่ซ่อนเร้นในเงามืดของหัวใจมนุษย์คืนนี้ สายลมแห่งรัตติกาลจะพัดพาเรื่องราวแห่งรักต้องห้าม ความปรารถนาอันมิอาจเปิดเผยที่กัดกินหัวใจของชายคนหนึ่ง ให้คุณได้ร่วมเป็นสักขีพยานความรักอันอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นภายใต้ร่มเงาของคำว่า ครอบครัว เรื่องราวของพี่สะใภ้ บ้านไม้เก่าแก่หลังคาทรงปัญญาตั้งตระหง่านอยู่บนถนนเส้นเล็กๆที่ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ย่านบางลำพูเป็นที่ที่ผมเต้ใช้ชีวิตมาตั้งแต่จำความได้กลิ่นอายของความเก่าแก่ความทรงจำและความผูกพันอบอวลอยู่ในทุกซอกมุมของบ้านหลังนี้พี่ทีพี่ชายคนเดียวของผมผู้ที่ห่างจากผมถึง5 ปีเปรียบเสมือนเสาหลักของครอบครัวหลังพ่อกับแม่จากไปพี่ทีเป็นคนจริงจังมุ่งมั่นและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างจากผมที่ชอบเก็บตัวเงียบขรึมและใช้ชีวิตไปวันๆกับการอ่านหนังสือโลกส่วนตัวที่ผมสร้างขึ้น วันหนึ่งพี่ทีกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มที่กว้างกว่าปกติในรอบหลายปีพร้อมกับประโยคที่ว่าเต้พี่จะแต่งงานผมจำได้ว่าหัวใจผมกระตุกกุบแต่นั่นเป็นเพียงความรู้สึกประหลาดใจกับข่าวที่จู่ๆก็มาผมไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นไม่เคยเห็นหน้าเธอมาก่อนพี่ทีไม่เคยพาใครกลับบ้านไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ผมฟังมากนักเขาเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งและมักจะมองว่าผมยังเด็กเกินกว่าจะรับรู้เรื่องราวซับซ้อนของผู้ใหญ่ เธอชื่อแพรพี่ทีบอกว่าเธอเป็นเพื่อนร่วมงานที่เพิ่งย้ายมาผมได้ยินเพียงแค่นั้นและไม่ได้ถามอะไรต่อเพราะผมรู้ดีว่าพี่ทีจะเล่าเมื่อเขาอยากเล่าและจะปิดเมื่อเขาไม่อยากให้ใครรู้ วันแรกที่ผมได้พบกับพี่แพรแสงอาทิตย์ยามบ่ายลอดผ่านช่องหน้าต่างบานเกล็ดสาดส่องเข้ามาในห้องรับแขกผมกำลังนั่งอ่านหนังสือเงียบๆอยู่บนโซฟาตัวโปรดเสียงรถยนต์ที่คุ้นเคยดังเข้ามาในบริเวณบ้านประตูรั้วเปิดออกแล้วเสียงหัวเราะของพี่ทีก็ลอยเข้ามาผมไม่เงยหน้าขึ้นจากหนังสือจนกระทั่งเสียงฝีเท้าหยุดลงตรงหน้าผมจึงค่อยๆเงยหน้าขึ้นมอง วินาทีนั้นโลกทั้งใบของผมหยุดนิ่งราวกับมีมนต์สะกดบางอย่างผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างพี่ทีเธอสวมชุดเดรสผ้าฝ้ายสีครีมเรียบๆผมยาวสลวยสีดำขลับถูกรวบครึ่งเผยให้เห็นใบหน้าเรียวสวยดวงตาคู่นั้นทอประกายระยับราวกับดวงดาวในยามค่ำคืนรอยยิ้มบางๆบนริมฝีปากอิ่มสีชมพูธรรมชาติทำให้ใบหน้าของเธอดูอ่อนหวานและอ่อนโยนอย่างน่าประหลาดกลิ่นหอมจางๆคล้ายดอกไม้ไทยชนิดหนึ่งที่ผมไม่รู้จักชื่อลอยมาแต่จมูกผมจ้องมองเธอราวกับถูกสาปถ้อยคำใดๆก็ไม่สามารถพรรณนาความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามาในอกของผมได้หมดสิ้น นี่เต้ น้องชายของพี่ ส่วนนี่แพรคู่มั่นของพี่พี่ทีแนะนำด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจ ผมรีบวางหนังสือลงยืนขึ้นและยกมือไหว้พี่แพรอย่างนอบน้อมตามมารยาทเธอรับไหว้ด้วยรอยยิ้มที่งดงามยิ่งกว่าเดิมสวัสดีค่ะเต้ดีใจที่ได้รู้จักนะคะเสียงของเธอนุ่มนวลไพเราะราวกับเสียงกระซิบของสายลมยามเย็น ในวินาทีนั้นผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างก่อตัวขึ้นในใจสิ่งที่ผมไม่เคยรู้จักไม่เคยสัมผัสมาก่อนมันเป็นความรู้สึกที่ทั้งหอมหวานและขมขื่นในเวลาเดียวกันเป็นความรู้สึกที่บอกผมว่านี่คือคนที่คุณตามหามาตลอดแต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงอีกเสียงกระซิบเตือนว่าเธอเป็นของพี่ชายคุณ หลังจากนั้นพี่แพรก็เริ่มเข้ามาในชีวิตของพวกเรามากขึ้นเธอเข้ามาเติมเต็มความว่างเปล่าในบ้านหลังนี้ที่เคยมีแต่ผู้ชายเธอทำให้บ้านมีชีวิตชีวาขึ้นด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของเธอ เธอทำอาหารอร่อยๆผมจำได้ว่าเธอทำแกงเขียวหวานไก่ที่รสชาติกลมกล่อมที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาผมผู้ซึ่งไม่เคยสนใจเรื่องอาหารเลยกลับต้องติดใจในฝีมือของเธอเธอจัดดอกไม้ไทยสวยๆประดับไว้ในแจกันบนโต๊ะอาหารทำให้บ้านดูมีชีวิตชีวาขึ้นเธอเป็นคนละเอียดอ่อนช่างสังเกตและเอาใจใส่คนรอบข้างเสมอ ผมมักจะแอบมองพี่แพรเสมอไม่ว่าจะเป็นยามที่เธอกำลังทำสวนเล็กๆหลังบ้านยามที่เธอนั่งจิบชากับพี่ทีในยามเย็นหรือยามที่เธอกำลังอ่านหนังสืออยู่บนระเบียงผมไม่เคยเบื่อที่จะมองเธอเลยทุกอิริยาบถของเธอช่างงดงามและน่าจับตาผมพยายามเก็บความรู้สึกนี้ไว้ในส่วนลึกที่สุดของหัวใจไม่ให้ใครล่วงรู้โดยเฉพาะพี่ทีพี่ชายผู้ที่ผมรักและเคารพมากที่สุด เวลาผ่านไปงานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยความอบอุ่นที่โบสถ์เล็กๆใกล้บ้านผมยืนอยู่ด้านข้างเห็นพี่ทีจับมือพี่แพรเดินเข้ามาในงานสายตาของเธอเต็มไปด้วยความสุขและประกายแห่งความรักผมรู้สึกเหมือนมีก้อนแข็งๆจุกอยู่ที่ลำคอน้ำตาคลอเบ้าแต่ผมก็ต้องกลั้นไว้ผมยิ้มให้ทั้งคู่ยิ้มที่ข้างในมันบิดเบี้ยวและเจ็บปวดเหลือเกินพิธีรดน้ำสังเป็นไปอย่างชื่นมื่นญาติสนิทมิตรสหายต่างอวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขผมยืนอยู่ไกลๆจ้องมองพวกเขาด้วยหัวใจที่แตกสลายผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวร้ายในละคร นี่เฝ้ามองความสุขของคนอื่นเป็นคนที่อยู่ผิดที่ผิดทางและไม่ควรจะรู้สึกแบบนี้เลย หลังจากแต่งงานพี่แพรก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเราอย่างเป็นทางการบ้านที่เคยเงียบเหงาบัดนี้อบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของเธอเธอปรับตัวเข้ากับชีวิตในบ้านได้อย่างรวดเร็วเธอดูแลพี่ทีเป็นอย่างดีดูแลบ้านทำกับข้าวจัดการทุกอย่างได้อย่างไม่บกพร่องเธอกลายเป็นพี่สะใภ้ของผมอย่างสมบูรณ์แบบแต่ในใจผมเธอยังคงเป็นผู้หญิงคนเดิมที่ทำให้โลกของผมหยุดหมุนตั้งแต่วันแรกที่พบกัน บ่อยครั้งที่พี่ทีต้องไปทำงานต่างจังหวัดหรือต้องเข้าประชุมดึกดื่นทำให้พี่แพรต้องอยู่บ้านเพียงลำพังกับผมช่วงเวลาเหล่านั้นเป็นทั้งความสุขและทรมานของผมความสุขที่ได้อยู่ใกล้เธอได้พูดคุยกับเธอได้เห็นรอยยิ้มของเธอได้รับรู้เรื่องราวต่างๆในชีวิตของเธอและความทรมานที่ต้องเก็บงำความรู้สึกที่ท่วมท้นนี้ไว้ในใจผมกลัวเหลือเกินกลัวว่าวันหนึ่งความรู้สึกนี้จะหลุดรอดออกมากลัวว่ามันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่แพรนั่งทำขนมทองหยิบทองหยอดอยู่ในครัวผมนั่งอ่านหนังสืออยู่โต๊ะกินข้าวเธอชวนผมคุยเรื่องสัพเพเหระเรื่องหนังสือที่ผมอ่านเรื่องต้นไม้ที่เธอปลูกแล้วจู่ๆเธอก็พูดขึ้นมาว่าเต้เคยมีความรักไหมคะคำถามนั้นทำให้ผมใจหายว่าผมเงยหน้ามองเธอเธอหันมาสบตาผมด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอยากรู้ผมไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรดีไม่ครับผมตอบเสียงเบาผมไม่เคยมีความรักเธอหัวเราะเบาๆคงเพราะเต้ยังไม่เจอคนที่ใช่สินะคะผมได้แต่ยิ้มตอบไม่กล้าบอกเธอว่าผมเจอแล้วแต่คนคนนั้น ห่อน่ะเป็นคนที่ผมไม่ควรรัก ผมมักจะช่วยพี่แพรทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆเสมอไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำต้นไม้เช็ดโต๊ะหรือแม้แต่การล้างจานมันเป็นช่วงเวลาที่ผมได้อยู่ใกล้เธอได้สัมผัสถึงกลิ่นหอมอ่อนๆจากตัวเธอได้ยินเสียงลมหายใจของเธอใกล้ๆมีครั้งหนึ่งเรากำลังช่วยกันเก็บจานชามเข้าตู้มือของเราแต่กันโดยไม่ตั้งใจเพียงชั่ววินาทีผมรู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอกผมรีบชักมือกลับอย่างรวดเร็วใบหน้าของผมร้อนเผาผมไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าเธอพี่แพรเองก็ดูเหมือนจะรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยแต่เธอก็ยิ้มบางๆแล้วพูดว่าขอ โทษค่ะเต้ ผมได้แต่พยักหน้าหงึกๆพยายามซ่อนความรู้สึกที่ปั่นป่วนไว้ภายใต้ท่าทีนิ่งเฉย บ่อยครั้งที่ผมสังเกตเห็นแววตาเศร้าสร้อยของพี่แพรยามที่เธอมองออกไปนอกหน้าต่างหรือยามที่เธอนั่งเงียบๆเพียงลำพังพี่ทีอาจจะไม่สังเกตเห็นเพราะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยละเอียดอ่อนในเรื่องความรู้สึกแต่ผมกลับสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยวเหงาบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มของเธอ ผมอยากจะเอื้อมมือไปปลอบโยนอยากจะถามว่าเธอเป็นอะไรอยากจะบอกเธอว่าไม่ว่าพี่จะรู้สึกอะไร ผมพร้อมที่จะอยู่ข้างๆพี่เสมอแต่ผมก็ทำได้แค่เก็บงำความปรารถนานั้นไว้ในใจความสัมพันธ์ของเราเป็นพี่สะใภ้กับน้องสามีมันมีกำแพงบางๆที่มองไม่เห็นกั้นขวางอยู่เสมอ วันหนึ่งพี่ทีกลับมาจากทำงานใบหน้าของเขาดูเคร่งเครียดกว่าปกติเขาเดินตรงเข้าไปในห้องนอนแล้วปิดประตูเสียงดังผมได้ยินเสียงเขาทะเลาะกับพี่แพรเบาๆจากในห้องผมรู้สึกไม่สบายใจเลยปกติแล้วพี่ทีกับพี่แพรไม่เคยทะเลาะกันรุนแรงขนาดนี้ผมเดินไปที่หน้าห้องแล้วได้ยินเสียงพี่แพรสะอื้นให้ผมอยากจะเคาะประตูเข้าไปอยากจะเข้าไปปกป้องเธอจากความเจ็บปวดแต่ผมก็ไม่มีสิทธินั้นผมได้แต่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยหัวใจที่เจ็บปวดราวกับโดนมีดกรีด หลังจากเสียงทะเลาะเงียบลงประตูห้องก็เปิดออกพี่ทีเดินออกมาด้วยใบหน้าเรียบเฉยแต่ผมสัมผัสได้ถึงความขุ่นมัวในแววตาของเขาเขาเดินผ่านผมไปโดยไม่พูดอะไรผมค่อยๆเปิดประตูห้องนอนเข้าไปพี่แพรนั่งอยู่บนเตียงร่างกายสั่นเทาดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้ผมเดินเข้าไปหาเธออย่างช้าๆแล้วนั่งลงข้างๆพี่แพรเป็นอะไรหรือเปล่าครับผมถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาเธอเงยหน้าขึ้นมองผมน้ำตาของเธอไหลอาบแก้มเต้เธอกระซิบชื่อผมผมไม่รู้จะทำอย่างไรดีจึงเอื้อมมือไปแตะที่ไหล่ของเธอเบาๆไม่เป็นไรนะครับพี่แพรผมพูดด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้นในอกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะอยู่ตรงนี้เสมอเธอมองมาที่ผมด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสับสนก่อนที่เธอจะซบหน้าลงกับไหล่ของผมแล้วร้องไห้ออกมาอย่างหนักผมรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นจากเรือนร่างของเธอกลิ่นหอมจางๆของเธอโอบล้อมผมไว้ผมกอดเธอเบาๆลูบหลังเธออย่างปลอบโยนหัวใจของผมปวดร้าวเหลือเกินที่เห็นเธอเป็นแบบนี้ ในคืนนั้นผมไม่ได้นอนเลยผมนั่งอยู่ข้างเตียงของพี่แพรจนกระทั่งเธอหลับไปผมจ้องมองใบหน้าอ่อนล้าของเธอจ้องมองหยดน้ำตาที่ยังคงแห้งกรังอยู่บนแก้มผมอยากจะเช็ดมันออกไปอยากจะทำให้เธอมีความสุขอยากจะให้เธอไม่ต้องเจอเรื่องราวเลวร้ายใดๆแต่ผมก็ทำได้แค่เพียงนั่งอยู่ข้างๆเธอในฐานะน้องสามีคนหนึ่งเท่านั้นผมรู้ดีว่านี่คือความรักที่ผิดบาปเป็นความรักที่ไม่มีวันเป็นจริงได้แต่ผมก็ไม่สามารถห้ามใจตัวเองให้ไม่รักเธอได้เลยความรักของผมมันลึกซึ้งเกินกว่าจะควบคุมได้ ความสัมพันธ์ระหว่างพี่ทีกับพี่แพรดูเหมือนจะตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆผมสัมผัสได้ถึงความเย็นชาบางอย่างที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างพวกเขาพี่ทีกลับบ้านดึกขึ้นเรื่อยๆบางครั้งก็ไม่กลับบ้านเลยอ้างว่าติดงานผมรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องงานผมเห็นความว่างเปล่าในดวงตาของพี่แพรมากขึ้นเรื่อยๆเห็นรอยยิ้มของเธอที่ดูเหมือนจะฝืนทนผมพยายามเข้าไปคุยกับเธอพยายามทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นแต่ผมก็ทำได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น วันหนึ่งขณะที่พี่ทีไปต่างจังหวัดพี่แพรกำลังนั่งจัดดอกไม้อยู่ในห้องนั่งเล่นผมเดินเข้าไปหาเธอแล้วนั่งลงตรงข้ามพี่แพรพี่ทีเป็นอะไรไปครับผมถามตรงๆเธอเงยหน้าขึ้นมองผมดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าที่ไม่รู้จะพูดยังไงดีเต้เธอตอบเสียงแผ่วเบาพี่ทีเขามีคนอื่นคำพูดนั้นราวกับฟ้าผ่าลงมากลางใจของผมผมรู้สึกชาไปทั้งตัวไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับพี่ทีและพี่แพรได้ เขาเคยบอกกับพี่ว่าเขารักพี่แต่ตอนนี้เขาไม่แน่ใจแล้วพี่แพรพูดต่อด้วยเสียงสั่นเครือเขาบอกว่าเขาต้องการอิสระต้องการเวลาคิดทบทวนน้ำตาของเธอรินไหลออกมาอีกครั้งผมรู้สึกโกรธพี่ทีเหลือเกินโกรธที่เขานอกใจผู้หญิงที่ดีงามอย่างพี่แพรโกรธที่เขาทำให้เธอต้องเสียใจมากขนาดนี้ ผมลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วเดินเข้าไปนั่งข้างๆเธอผมจับมือของเธอไว้เบาๆมือของเธอเย็นเฉียบและสั่นเทาไม่เป็นไรนะครับพี่แพรผมพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะให้มั่นคงที่สุดผมอยู่ตรงนี้เสมอพี่ไม่ต้องกังวลนะครับเธอเงยหน้าขึ้นมองผมดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและความหวังเต้ขอบคุณนะคะเธอพูดเบาๆผมเห็นประกายบางอย่างในดวงตาของเธอประกายที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนมันเป็นประกายแห่งความอบอุ่นความเข้าใจและความผูกพันที่ก่อตัวขึ้นระหว่างเราสองคนในคืนนั้นเรานั่งคุยกันนานหลายชั่วโมงพี่แพรเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้ผมฟังเรื่องราวในอดีตที่เธอไม่เคยเล่าให้ใครฟังเรื่องราวความฝันที่เธอเคยมีเรื่องราวความผิดหวังในชีวิตที่ผ่านมาผมรับฟังทุกคำพูดของเธออย่างตั้งใจผมรู้สึกเหมือนเรากำลังดำดิ่งลงไปในห้วงลึกของจิตใจของกันและกันเธอไม่ใช่แค่พี่สะใภ้ของผมอีกต่อไปแต่เธอคือผู้หญิงที่ผมรักสุดหัวใจผู้หญิงที่ผมอยากจะปกป้องดูแลไปตลอดชีวิต แต่แล้วเธอก็พูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดเหลือเกินเต้พี่ไม่อยากทำลายครอบครัวเธอพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบาแต่หนักแน่นราวกับภูผาพี่รู้ว่าเต้รู้สึกยังไงพี่ก็รู้สึกเหมือนกัน แต่เราทำแบบนี้ไม่ได้ หัวใจของผมเหมือนถูกบีบขยี้จนแหลกละเอียดเธอรู้มาตลอดว่าผมรู้สึกยังไงกับเธอและเธอก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับผมแต่กำแพงแห่งความถูกต้องกำแพงแห่งคำว่าพี่สะใภ้และน้องสามีมันสูงใหญ่เกินกว่าที่เราจะข้ามผ่านไปได้มันคือบาปคือสิ่งต้องห้ามที่ไม่อาจยอมรับได้ในสังคมนี้ ผมเงียบไปพักใหญ่พยายามเรียบเรียงความคิดและควบคุมอารมณ์ของตัวเองพี่แพรผมเข้าใจครับผมตอบด้วยเสียงที่แหบพร่าผมเข้าใจทุกอย่างดีเรามองตากันเนิ่นนานในแววตาของเธอมีความเจ็บปวดไม่แพ้กันแต่ก็มีความหนักแน่นและเด็ดเดี่ยวอยู่ในนั้นด้วยเธอเลือกที่จะรักษาครอบครัวไว้แม้ว่านั่นจะหมายถึงการทอดทิ้งความสุขของตัวเองไปก็ตาม หลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ของเราก็เปลี่ยนไปเรายังคงเป็นพี่สะใภ้กับน้องสามีที่ดีต่อกันแต่มีความอึดอัดบางอย่างที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างเราบทสนทนาของเราน้อยลงสายตาที่เรามองกันก็ไม่ได้สื่อความหมายลึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนเราพยายามรักษาระยะห่างเพื่อไม่ให้ใครจับได้เพื่อไม่ให้ความรักที่ต้องห้ามนี้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง พี่ทีกลับมาเขาพยายามปรับปรุงตัวและขอโทษพี่แพรสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างพี่แพรให้โอกาสเขาอีกครั้งเพื่อรักษาครอบครัวไว้ผมเฝ้ามองความพยายามของทั้งคู่ด้วยหัวใจที่บอบช้ำผมดีใจที่พี่แพรจะมีความสุขแต่ในขณะเดียวกันผมก็รู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญที่สุดในชีวิตไป ตอนนี้ผมยังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมบ้านที่มีพี่ทีและพี่แพรอยู่ด้วยกันผมยังคงตื่นขึ้นมาในทุกเช้าเห็นพี่แพรเตรียมอาหารเช้าให้พี่ทีเห็นรอยยิ้มของเธอที่มอบให้กับพี่ชายของผมทุกๆวันคือการทำมานตัวเองผมต้องเก็บงำความรู้สึกนี้ไว้ในส่วนลึกที่สุดของหัวใจไม่ให้ใครรู้ไม่ให้ใครเห็นผมต้องแกล้งทำเป็นว่าผมไม่รู้สึกอะไรต้องแกล้งทำเป็นว่าผมมีความสุขกับความสุขของพวกเขา ความรักของผมที่มีต่อพี่แพรยังคงอยู่ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยแม้แต่น้อยแต่มันถูกกักขังไว้ภายใต้กรงขังแห่งความผิดบาปกรงขังแห่งสถานะที่ไม่อาจเอื้อมถึงผมได้แต่ภาวนาให้วันหนึ่งผมจะสามารถปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกนี้ได้หรือไม่ก็ขอให้ความรักนี้จางหายไปจากใจผมเสียทีเพื่อที่ผมจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเหมือนคนทั่วไป แต่ในคืนที่เงียบสงัดยามที่ทุกคนหลับไหลผมยังคงนั่งอยู่ที่ริมหน้าต่างมองดูแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาในห้องหัวใจของผมยังคงร่ำร้องหาเธอเสียงกระซิบของความปรารถนาอันต้องห้ามยังคงดังก้องอยู่ในโสตประสาทมันเป็นความรักที่สวยงามแต่ก็เป็นความรักที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของผม ผมรู้ว่าผมไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งในความสุขของเธอได้แต่ผมก็ยังคงหวังว่าเธอจะมีความสุขกับชีวิตที่เธอเลือกเดินไปโดยมีผมน้องสามีที่เก็บงำความรักไว้ในเงามืดคอยเฝ้ามองเธออยู่เสมอ ราตรีสวัสดิ์ครับท่านผู้ฟังขอให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่เงียบสงบในหัวใจของทุกท่านและขอให้เรื่องราวที่เล่าไปอยู่ในความทรงจำของท่านตลอดไป